สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเสนางคนิคม รายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนมกราคม กศน.อำเภอเสนางคนิคม เบิกจ่ายไปแล้ว 60.58% รายงานผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการพบกลุ่มออนไซต์ กศน.ตำบลทั้ง 6 ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชนทั้ง 3 แห่ง การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ และการนำสื่อสู่ผู้เรียน On Hand ผ่านโครงการส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน และโครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับผู้เรียน รายงานผลการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง กศน.ตำบลเสนางคนิคม เปิดสอนหลักสูตรการทำยาดมสมุนไพรจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน กศน.ตำบลโพนทอง เปิดสอนหลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัดจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน กศน.ตำบลหนองไฮ เปิดสอนหลักสูตรการทำอาหารขนม การทำถั่วกรอบแก้วจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน กศน.ตำบลหนองสามสี เปิดสอนหลักสูตรการทำพิมพ์เสนน้ำจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน กศน.ตำบลนาเวียง เปิดสอนหลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัดจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน กศน.ตำบลไร่ศรีสุข เปิดสอนหลักสูตรการทำสายคล้องแมสจากลูกปัดจำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 6 คน รายงานผลการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป กศน.ตำบลเสนางคนิคม เปิดสอนหลักสูตรช่างปูนเบื้องต้น กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ทำได้ 15 คน กศน.ตำบลโพนทอง เปิดสอนหลักสูตรช่างปูนเบื้องต้น กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ทำได้ 15 คน กศน.ตำบลนาเวียง เปิดสอนหลักสูตรช่างก่ออิฐฉาบปูน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ทำได้ 15 คน กศน.ตำบลหนองสามสี เปิดสอนหลักสูตรช่างก่ออิฐฉาบปูน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ทำได้ 15 คน รายงานผลการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ กศน.อำเภอเสนางคนิคม เปิดสอนหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 14 คน ทำได้ 14 คน รายงานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านเพจ Facebook กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น บ้านหนังสือชุมชน การส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด กิจกรรมตามโครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยการสำรวจผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา เพื่อเป็นฐานข้อมูลการจัดการศึกษาให้คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสอย่างทั่วถึง และเสมอภาค กศน.อำเภอเสนางคนิคม ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ